สวัสดีค่ะก็ป้านาพี่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน
มาคนอยู่ในเกม 99 คืน เดี๋ยวครั้งนี้พี่ว่าพี่จะมาซื้อคลาส นักล่านั่นเองตอนนี้พี่เป็นปฐมพยาบาลพี่จะไปซื้อคลาสนักล่า นักล่าที่แข็งแกร่ง โอ้มีอาชีพตกปลานี่ไงนักล่าพี่ นี่แหละมันได้ไฟฉายได้ปืนพกแล้วก็กระสุน 18 เริ่มต้นด้วยของที่ดี พี่จะซื้อตัวนั้นนะทุกคนมันได้ตั้ง3อย่างเลยมันดีมาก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  นินจาก็ดีนะ แต่ว่ามันแพงอะแถมได้ของน้อยด้วย พี่ว่าพี่จะซื้อคาร์ดนี่แหละ คาร์ด ranger ซื้อไปแล้วนะทุกคน
Okay.
ข้อกำหนดภารกิจของพี่คืออะไรไม่รู้พี่ไม่เข้าใจ โอ้พอเราซื้อคาร์ดไปมันมีให้เราสุ่มคาร์ดอีกด้วยแต่ว่าพี่ไม่เอาหรอกนะ <laughs> อันนี้เป็นไฟนะพี่ได้ไฟนี้มาพี่จะลองมาติ๊กไฟดู คืออะไรไม่รู้นะคุณ โอเคทุกคน คือตอนเนี้ย พี่ก็มาอยู่ถึง182คือพี่ลืมอัดอะพี่ต้องอัดตั้งแต่148แต่พี่มาอัด182เกือบจะเป็น184แล้วแกโอ้ยกอด พี่ลืมอะพี่ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคน
Sorry.
อ่ะประมาณนี้ ตอนนี้มีผู้นับถือศาสนาอยู่ที่นี่นะ มันไม่ได้ชื่อศาสนามันชื่ออะไรไม่รู้ ไปค่ะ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  ตอนนี้191แล้วนะทุกคน เออเอออะอีโอโอเอ เก็บไปทุกคน นี่พวกศรัทธาเหรียญเก็บไปทุกคนเอาไว้ซื้อของ เหรียญศรัทธา อันนี้เหรียญศรัทธา อันนี้พี่อาร์มจัดการนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะทุกคนว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน มันเป็นบ้านที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นแหละนะทุกคน ทิ้งตรงนี้แหละ อันนี้เป็นอัญมณีพี่ก็ใส่ไป นี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่ ค่อยรีวิว ปึ๊บ เป็นเศษเสี้ยวอัญมณี Gem of the Forest โหชื่อเท่เนี่ย ดูนี่มันจะมาวางตรงนี้นะทุกคน อันนี้พวกศรัทธาพี่ก็เก็บไป เก็บมาใส่ในนี้ โอเค พี่จะพาไปดูนะ นี่มันจะเป็นกำแพงล้อมอย่างนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นชั้นวางของที่เอาไว้ตีมอนนะ ตรงนี้จะเป็นกับดัก ตอนนี้พี่ได้ครอบครองค้อนเป็นที่เรียบร้อย พี่อามให้พี่นะทุกคน จริงๆแล้วอันเนี้ยก็คือ คลิปที่พี่ไปช่วยเด็กคนที่4นั่นเองนะทุกคน ตอนที่แล้ว แล้วพี่ก็อยู่มาเรื่อยๆจนถึง191มันต้องเรียกว่า191นะครูพี่สอน ครูพี่บอกว่า101ผิดใครสอนมา ต้อง101เห็นไหมชื่อจังหวัดยัง101เลยก็ต้อง101 191อันนี้พี่ก็จะวางชั้นวางของใหม่นะทุกคนมันไม่สวย ปลึบ โอ้โห เบี้ยวมากๆพี่ไม่เอาพี่รับไม่ได้ วิ ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ โอเค พี่ถอดออกดีกว่ามันไม่ตรง โอเคหยิบนี้มา โอเค ฉันวางของดีๆดีๆต้องมีใช้ เล็บ อะจึ๊บปึ้มอะจึ๊บ ปึ๊บ ทำไมมันดูใหญ่อย่างนี้ พี่รับไม่ได้พี่ตาเขใช่ไหมเนี่ย นี่ถอดออกไม่ตรงเลย ปึ๊บ200 วันแล้วทุกคนเพิ่มขึ้นมา9เลยแต่พี่ยังไม่ได้เตียงอีกเตียงหนึ่ง พี่ก็เลยยังไม่ได้ เบี้ยวอีกแล้วเบี้ยวอีกแล้วทำไมมันเบี้ยวอะไรขนาดนี้ พี่รับไม่ได้ โอเคไม่ได้เหมือนเดิม อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ปึ๊บ อาจจะปึ๊บปึ๊บ โอ้โหทำไมเมื่อไหร่มันจะตรงเนี่ยทุกคนพี่ไม่เข้าใจ เฮ้บ ปึ๊บ โอ้โหอันนี้ก็แคบไปหน่อย เฮ้ย ปึ๊บ ฉันวางของอีกฉันวางของพี่มีเยอะ อือฮึ เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยสิยังไม่สวย ฉันวางของมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ มันไม่ตรงมันไม่ตรง โอเค นี่สวยใช้ได้ ตัวนี้เป็นตัวต่อเอ้ยพี่พูดไปแล้วโอเค พี่จะวางสวยๆนะ ดูดีมีเสน่ห์ นี่ เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะ เอ้าตอนนี้พี่อาร์มครับเตียงแล้วเหรอ รู้ด้วยแหละ นี่พี่ อะสร้างกำแพงแล้วพี่ก็ เอาต้นไม้มาล้อมอีกที ล้อมข้างใน แล้วพี่ก็เอากำแพงไม้กับชั้นวางของมา ล้อมอีกทีนี่ เดี๋ยวครั้งนี้พี่จะมาเชื่อมติดกันนะ ตรงนี้บอกเลยว่าพอดีเป๊ะแจ่มแมว นะกำแพงไม้ ไปวางไปวางไป วางไป วางไปวางไป ปึ๊บอันนั้น ใช้ได้มั้งนะมันดูใหญ่ๆอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ได้อยู่อันนี้ใหญ่ๆใหญ่ไม่เป็นไรหรอก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ พี่ว่าพี่ต้องถอดตรงนี้ออกให้มันใหญ่กัน เขาชอบเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ ไงไงก็บอกเอ๊ะพี่แอมตัดไม้เหรอ เดี๋ยวนะพี่แอมทำอะไร ขอทิ้งก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีชั้นวางของตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ยแย่แล้วจะตาย อาหาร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  ไม่กินข้าวโพดก่อนโอเค ทำอาหารก่อนศัตรู พี่กินเข้าไปก่อน พี่เกือบตุยเมื่อกี้โอ้โห เกือบตุยเพราะไม่ได้กินอาหารนั้นเรา นี่มันมี ฉัน วางของ เขาบอกว่าทุบอันนี้ ทุบอะไรอีก ทุบ ตัวนี้ทุบทุบ ขอ เขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ นี่ไง ตรงนี้พี่ก็จะมาต่อ นี่ วิใช้ได้เลยนี่ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วพี่จะวิ่งไปทางนู่นเลย นี่นี่นี่อันนี้เป็นกับดักพี่เอง ฮึบฮึบอาเจบปึ๊บปึ๊บอาชึบปึ๊บปั๊บ เราโยนทิ้ง นี่ เราก็ติดอย่างนี้ แล้วเราก็เก็บไอ้พวกกับดักนี้มา ใช่แล้วเราจะมาวางนี้นะทุกคน พอศัตรูเดินมาตรงนี้ มันเดินอย่างนี้ เราก็จะเอาหอกตีมันนะทุกคน <laughs> ปึ๊บ อ่ะจึ๊บปึ๊บ โอเค ดูใช้ได้ ตอนนี้พี่อาร์มกำลังสร้างตู้เย็นในนั้นนะทุกคน ดีนะที่เราสร้างกำแพงไม้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเวลาถังน้ำมันมันผลิตออกมา มันจะได้ไม่ออกไปด้านนอก พี่อาร์มทำอย่างนี้เลยเหรอ มันทับอันเนี้ย มันทับอันเนี้ยพี่อาร์ม มันต้องขยับไปอีกพี่อาร์ม เอสเดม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 อ่านภาษาพี่อาร์มไม่ออก เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันทุกคน นี่เดี๋ยวพี่จะพาไปดู นี่สวยงาม ที่เหลือตรงนี้นะทุกคน ไอ้พวกศัตรูมานี่เลย เขาชอบบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ <laughs> เฮ้ย มานี่เลยไอ้พวกนี้ ปึ๊บ คุยแล้ว เดี๋ยวไปตรงนั้นต่อ นี่ไง ไป จะบะจะบะโอเค มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้ว พี่เอามาวางทำไมตรงนี้เนี่ย มันวางไม่ได้ มันเข้าไปในนี้ได้ไงเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจ เข้าไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวถังน้ำมันมาใส่ก่อน ถังน้ำมันเรามีไม่อั้นนะ แผนที่วางตรงนี้เฮ้ย พี่จะตุยละ ถ้าพี่ตุยไปพี่คนต้องมาชุบพี่นะ ปึ๊บปึ๊บเก็บต้นกล้าไป เขาบอกว่าไม่มีหอก พี่อาร์ไม่มีหอก เอ้ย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 มันมา ทำไงล่ะเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นการล้อมรอบที่แข็งแกร่งที่สุดไอ้พวกนี้เหรอใช้ขวานตี เรียบร้อยเศษเสี้ยวอัญมณี ดูดีใช้ได้ ตอนนี้218แล้วนะทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้ไปได้ไกลมาก นี่เอาต้นกล้ามาปลูกไว้พี่วางกำแพงแล้วพี่ก็เอา อุ๊ยพี่แอมให้ค้อนมาเหมือนเดิม พี่ก็เอาต้นกล้ามาปลูกล้อมอีกที ให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิม โอเค เขาบอกว่าขอค้อน ค้อน นี่ไงพี่เอาชั้นวางของมาวางต่อเลย มืดแล้วเหรอ มืดเร็วจัง ได้อยู่แหละพี่ขี้เกียจทุบแล้ว เพราะว่าพี่อาร์มเอาไปเรียบร้อย มันเดินได้โอเค นี้ปึ๊บ จึ๊บ ได้เอ๊ะไม่เป็นอย่างนี้ ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วย พี่กินบลูเบอร์รี่แล้ว พี่จะกระโดดเข้าบ้านโอเค โอ้มีต้นไม้ต้นกล้า พี่มาปลูกล้อมนี้ด้วย ปลูกไป ทางนี้ จึ๊บ จึ๊บ อะจึ๊บ โอ้พี่อาร์มให้คอแล้วดีเลย โอเค เอามาใส่ตรงนี้นะทุกคน นี่เด็ก4คนพร้อมกับเตียงอีก4เป็น9แล้ว2 2 7แล้วนะทุกคน พี่มาหาตัดไม้ก่อน นี่ตัดไม้ตัดไม้ จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บไปให้หมดเลยนะทุกคน เฮ้ยลืมจึ๊บจึ๊บโอ้โห ไปไปไป เอาทางนี้แล้วพี่ก็จะเอาไม้มาใส่ในเครื่องนี้ ปึ๊บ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  พี่เก็บต้นกล้ามา เอามาปลูก โอเค ไปต่อ เขาบอกว่าเขาต้องการดันเพชรเหรอ เก็บตรงนี้ไป โอเค ตัดต่อทุกคนตัดตรงนี้ต่อ พี่ต้องการไม้เยอะเลยเอามาล้อมรอบให้มันเสร็จสักที แล้วพี่ก็ AFK ยาวๆยาวๆไปเลย แอบใส่ก่อนแล้วกัน นี่57แล้วนะทุกคน แล้วพี่ก็จะเก็บต้นกล้าที่เหลือมาปลูกต่อ ปึ๊บ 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 โอเค ดี ประมาณนี้เลยนะทุกคน ยาก็แทบจะไม่มี ต้องเก็บผู้ศรัทธามา เขาบอกว่าขอค้อนเขียนการค้อนอีกแล้วเหรอ ตอนนี้พี่มีเพชร47 เอ้ย45มองไงไป47โอเค นี่ เหลือตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะที่พี่สร้าง โอเคมืดเฉยไม่ใช่สิมะตกเฉยเลย ไม่เป็นไร เฮ้ยพี่มาคอน อยากหยุดวันเวลา มาพี่มาครับนี่เลยโอ้โหได้แค่3-4อันเอง ไม่น่าพอ เช้าเรียบร้อยทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ เดี๋ยวแป๊บ มันติดอะไรเนี่ย พี่ต้องหยิบออกแล้วมันใกล้เกินไป ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ได้ ไม่ได้ แค่ไปเดี๋ยวเดินไม่ได้ ปึ๊บ ได้แล้วโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหา ตัดต้นไม้ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ใหญ่โยกโยงแก้ว เอ้ยวุกกึกจุกวุกวุก ตัดไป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  ล้มโอเค พี่ก็เก็บไม้มา นี่เก็บไป โอเค พี่ต้องกระโดดเข้าบ้านละ อึ๊บโอเค แล้วพี่ก็ขอมาเอา เอาอาหารก่อน เอ้ย อะไรเนี่ย แล้วก็กิน แล้วพี่ก็เอาไม้มาบด บด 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 นี่ แล้วพี่ก็มาปลูกต่อเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ซื้อไป นี้ยาวใช้ได้ มันจะเป็นแบบทรงหอยนะทุกคน ยามตัดมาตรงนี้เหรอ อุ๊มีตัวมาบุก รีบไปแล้ว พี่รีบแล้ว พี่ขึ้นทางนี้ โอเค แล้วพี่ก็มาบดขยี้ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บที่เหลือแล้วก็มาปลูก ปลูก ปลูก โอเคทุกคนแค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย
You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป